มาครับพี่น้อง รถขวัญใจคนจนมาแล้วนะรถหาเช้ากินค่ำ
ไม่อย่างรถหาเสากินสัน
<laughs> เอาที่เราพอไหวบ่ต้องเกินกำลังเจ้าของ
ครับ
บ่ต้องหรูหรา
อืม
อ้าวผ่อนสามพันห้านะ
ป๋า
หาเช้ากินค่ำต้องรถรุ่นนี้ ฟรีดาวน์กับค่างวดเดือนละสามพันห้าโอ้โหดูดิ เงินเดือนแปดพันเก้าพันอย่าเสียกเสริญไปผ่อนรถเดือนละหมื่นกว่า
เมียนครับ
<laughs> เอาคันนี้ไปผ่อนสามพันห้ากันนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ปีสองพันสิบเก้าเลขไม่เล่นหลายบ่
หมื่นกว่าโล
สามหมื่นโลโอ้ยรถโคตรสวย รถโคตรเดิม หัวน็อตไม่ขยับสักตัว เดี๋ยวพาดู โอ้ยเล็บสีกเล็บสีกโอ้ยโคตรใหม่เลย เออ เม็ดอาร์คทุกจุดเดิม กุญแจรีโมทจ้ะ เอาที่เราสู้ไหว เอาที่เราพอไหว อย่าเกินกำลังเจ้าของ
ครับผม
อย่าให้มันเกินรายได้เจ้าของ
เรียกง่ายๆว่าอย่าเสิน
<laughs> เออซื้อรถให้ดูกำลังตน อืม <laughs> โอเคไหม
ครับ
อย่าให้มันเกินกำลัง นะรถบ่เคยติดแก๊สครับ แล้วที่สำคัญหัวน็อตพวกนี้บ่ถอดจากตัวเลย
เดิมหมดครับ
นะเดิมทุกตัว หัวน็อตไม่ขยับจ้ะ นะฟรีดาวฟรีจองครับ โคตรใหม่ จบศูนย์บาททุกอาชีพครับ มาเลย นะ หาเช้ากินค่ำลูกจ้างรายวันนะลูกจ้างผู้รับเหมานะพี่น้องอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้หน่อยๆ เงินเดือนบ่มั่นคง เอาคันนี้ครับ อย่าผ่อนเกินกำลังเจ้าของหลาย
แม่นครับ
นี่ เครื่องพันสองหน้าเดิมคานเดิมล่องแก้มและที่สำคัญ หัวน็อตฝากระโปรงบ่มีขยับครับอ้อกออยู่ครบโคตรสวยเหมือนสภาพป้ายแดง
อื้อหือซื้อ
โอ้โห
น้ำเหรอพี่เรื่องน้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำอะไร
ระบบน้ำเป็นไง
โอ้ระบบน้ำเดินดีอยู่แล้ว
โอ้ผมซื้ออยู่แล้วครับอย่างนี้
อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับ กับนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้โฉมปีสิบเก้ารถมือมือเดียว ป้ายแดงนะบ่แดงแต่ป้ายทะเบียนเท่านั้นนอกอื่นแดงเบิดครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันสีแดง อ้าว วิธีการจอง แอดไลน์กันที่ไหน TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่นะเข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน จะซื้อจะขายรถยนต์มือสอง ติดต่อมา ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว